มีคนน่ารักช่วยเลือกกระเป๋า ขอดูโทรศัพท์หน่อยครับ อืม ขอบคุณค่ะที่ให้หนูซื้อ
ไม่ให้ซื้อ
เอา ขอบคุณค่ะที่ดูกระเป๋าและให้หนูซื้อ
ไม่ให้ซื้อ
ไม่ทันแล้วหนูจะซื้อ มีคนน่ารักช่วยเลือกกระเป๋า ขอดูโทรศัพท์หน่อยครับ อืม ขอบคุณค่ะที่ให้หนูซื้อ
ไม่ให้ซื้อ
เอา ขอบคุณค่ะที่ดูกระเป๋าและให้หนูซื้อ
ไม่ให้ซื้อ
ไม่ทันแล้วหนูจะซื้อ คนน่ารักช่วยเลือกกระเป๋า ขอดูโทรศัพท์หน่อยครับ อืม ขอบคุณค่ะที่ให้หนูซื้อ
ไม่ให้ซื้อ
เอา ขอบคุณค่ะที่ดูกระเป๋าและให้หนูซื้อ
ไม่ให้ซื้อ
ไม่ทันแล้วหนูจะซื้อ มีคนน่ารักช่วยเลือกกระเป๋า ขอดูโทรศัพท์หน่อยครับ อืม ขอบคุณค่ะที่ให้หนูซื้อ
ไม่ให้ซื้อ
เอา ขอบคุณค่ะที่ดูกระเป๋าและให้หนูซื้อ
ไม่ให้ซื้อ
ไม่ทันแล้วหนูจะซื้อ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง สาม ดี Lovely ด้วยนะคะ